ถามว่าท่องเที่ยวเองเนี่ยไปดูในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับขึ้นประมาณ 7.4% นะครับเป็นเพราะว่าข่าวฟรีวีซ่าหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าฟรีวีซ่าเป็นแค่ส่วนเดียวครับแต่จริงๆแล้วคุณกีตาร์กับท่านผู้ชมอาจจะต้องไปดูตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ออกมานะครับเราจะเห็นว่า3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,015,000 คนครับ เทียบกันแล้วมกราคม 66 นะครับเราจะเห็นว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งเดือนมกราคม 2,140,000 นะครับก็แปลว่าไอ้เนี่ยเราแค่3สัปดาห์เนี่ยเราเกือบๆจะเท่ากับมกราปีที่แล้วทั้งเดือนแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญคือนักเที่ยวจีนปีมกราคมปีที่แล้วทั้งเดือนเนี่ย 90,000 ครับปีนี้3สัปดาห์เราได้นักเที่ยวจีนมา 300,000 แล้วซึ่ง 300,000 เนี่ยมีนัยสำคัญเพราะว่าเฉลี่ย9เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีนักท่องเที่ยวจีนประมาณเดือนละ 300,000 ครับแล้วก็พีคสุดเนี่ยช่วงเดือน7เนี่ยประมาณ 410,000 ด้วยแปลว่าวันนี้ครับช่วงบ่ายน่าจะมีการรายงานตัวเลขท่องเที่ยวของสัปดาห์ล่าสุดซึ่งถ้าออกมาแล้ว4เดือนกลายเป็นว่าตัวเลขท่องเที่ยวขึ้นไป2ล้านปลายๆใกล้ๆ3ล้านหรือจีนเกิดขึ้นไปแซง4,401,000ขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเท่ากับว่าตัวเลขท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลายเป็นว่าเปิดปีมาปุ๊บเนี่ยทำนิวไฮแซงเดือนที่สูงสุดของปีที่แล้วไปเลยถ้าเป็นแบบนั้นผมคิดว่าภาพของการมองกลุ่มนี้เนี่ยต้องมองอีกมุมเลยครับเพราะปีที่แล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะแต่เป็นมาเลเซียซึ่งเขาขับรถเข้ามาเขาอาจจะนอนคืนเดียวหรือไม่นอนก็ยังได้นะครับแต่พอเป็นจีนแน่นอนว่าเขาคงไม่ได้ขับรถมาเช้าเย็นกลับนะต้องบินมาต้องพักโรงแรมต้องมีการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นในแง่ spending ในแง่ของผลประกอบการกลุ่มโรงแรมในแง่ของสายการบินนะครับก็จะต้องดีขึ้นมามากเพราะฉะนั้นในภาพนี้ผมคิดว่าอยากให้จับตาครับว่าไอ้การขึ้นของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวรอบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ข่าวฟรีวีซ่าแต่บนตัวเลขที่ดีขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ3สัปดาห์เนี่ยคือ 47% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเลขที่ทำให้ผลประกอบการกลุ่มท่องเที่ยวมี upside ที่น่าจับตาครับในทางเศรษฐกิจทางตรงระหว่างจีนกับไทยเนี่ยมีแล้วก็จริงๆไม่แค่จีนไม่แค่กับไทยครับคือจีนกับทุกๆคนในแถวนี้มีหมดเพียงแต่ว่าความโชคร้ายของเราคือปีที่แล้วเป็นปีที่เรามีเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็มีปัจจัยถ่วงหลายๆอย่างครับ แล้วขณะเดียวกันพอจีนมีปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเวลาต่างชาติลงทุนใน emerging market บางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้selective มากถึงขนาดที่เรียกว่าเอ้ยต้องลงไทยต้องลงจีนต้องลงหุ้นตัวนั้นในไทยอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะการซื้อที่เป็นบาสเกตครับอย่างเช่นโอเคถ้าคิดว่า emerging market ดีเนี่ยเอาเงินมาประมาณสมมติ 20% เนี่ยมาซื้อ emerging market แน่นอนจีนตัวใหญ่ได้เยอะหน่อยนะไทยอาจจะได้กี่เปอร์เซ็นต์มาเลเซียอินโดนีเซีย เวียดนามได้เท่าไหร่ก็จะเป็นลักษณะการที่กระจายไปดังนั้นถ้าแม้กระทั่งจีนเขายังลงไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เม็ดเงินตรงนี้จะให้พยายามมาอัดลงเฉพาะแค่ไทยมาเลเซียอินโดผมคิดว่ามันก็แปะเอียนะครับหรือว่าเขาก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอ่ะมันเป็นเศษเงินมากๆเลยคือไปแปะไว้ที่อื่นในภูมิภาคอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าจีนมาได้แล้วทำให้เขาเริ่ม allocate เงินใน emerging market ได้อีกครั้งผมคิดว่าไอ้ spill over หรือเม็ดเงินที่มันจะกระเด็นมาในประเทศอื่นๆที่เกาะกันอยู่กับจีนแถวนี้ครับมันก็จะได้มาตาม allocation ของเม็ดเงินนะต้องบอกว่าผมคิดว่าในมุมเศรษฐกิจมีผลบ้างครับแต่ว่าคีย์สำคัญจริงๆก็คือถ้าเขาลงจีนไม่ได้เนี่ย การ allocate ในเชิงของภาพทั้งภูมิภาคเนี่ยหายไปเม็ดเงินในส่วนนี้ก็จะหายไปจากตลาดเราด้วยครับ